ยดาณราดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะครับและเรียนเชิญท่านรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยานะครับในนามคณะกรรมการมูลนิธิธรรมประชาทรและในนามหัวหน้าส่วนราชการนะครับ น้อมจิตอธิษฐานนะครับซึ่งในการนี้ทางคณะพราหมณ์พิธาจารย์ก็จะได้นำกล่าวนะครับ
อ่า กล่าวนะโมตัสสะพร้อมกันสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามข้าพเจ้า พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญาวันโต สังฆบูชา มหาโภคาวโห ติโรกนาถัง อภิปูชยามิ นะโมเม สัพพพุทธานัง ภูมะเทวานัง นาคานัง ภูปะทีปะ จะบุผัง สักการะวันทนัง สูปะพันชนะสัมปันนัง สารีนัง โภชนัง อุทกัง วะรัง สปาริวารัง อาคันฉันตุ อภิปูนฉันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา สันติอาจาริยา สันตินาคา สันติพระเพคเนศสวน มหิธิกา เตปิอัมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าพระพุทธเจ้าเอ่ยชื่อครับ นายภูสิทธิ ขอกราบไหว้บูชา ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ข้าพระพุทธเจ้า ได้จัดสรร เครื่องถวาย มีบายสี ผลไม้เก้าอย่าง ธัญพืชเก้าอย่าง น้ำเก้าอย่าง ให้แด่องค์ พระศรีเศรษฐ์วรทาคณปติ หากข้าพระพุทธเจ้า ผิดพลาดประการใด ขออภัย แด่องค์ท่าน ขอให้องค์ท่าน รับเครื่องสักการะเหล่านี้ ด้วยความปิติยินดี และอิ่มหนำสำราญ ในวาระการนี้ด้วยเถิด โปรย ดอกดาวเรืองได้ครับพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปติอธิโจรติมาภาติ จันทิมา สันนันโถคติโยตปฏิยายีตปฏิพรหมโน อาทัสสพมะโลหัตตถังพุทโธตปฏิเตสสา พุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกธัมมังอาราธนานังพระธรรมเจ้า